เอาครับสีส้มและสีเขียวครับถ้าพร้อมแล้วส่งนักกีฬาลงสนามมาได้เลยนะครับ
ครับผมสีส้มมาด้วยความมั่นใจเหมือนเดิมฮะ
โอ้โห น้องเจเจสุดยอดมาก
เกมนี้ลงเป็นผู้รักษาประตูฮะสำหรับน้องเจเจ
นำเพื่อนมาตลอด น้องเจเจเป็นผู้รักษาประตูของสีส้มนะครับสีเขียวครับถ้าพร้อมแล้ว7คน
ครับ
เห็นตรงนี้เหมือนเป็นน้องเปี่ยมนะผู้รักษาประตูนะครับ
ครับผม
ค่อนข้างพร้อมครับพร้อม
นี่เป่าซะหน่อย
มาแล
โอ้โห้
ว
กำลังใจจากแฟนบอลเต็มเปี่ยมฮะ
น้องน้ำหนึ่งมาด้วยนะครับ line up ตอนนี้ น้องอีฟน้องเอิญน้องแพนด้า
ครับผม แต่ผมจะบอกว่าตอนนี้ สีส้มมีแค่6นะฮะขาด1ฮะสีส้มฮะ
สีส้มขาด 1 คนนะ
สีส้มขาด 1ฮะ มาเลยฮะ
มาแล้วนะครับผม่
นี
การแข่งขันนัดที่2ของฟุตซอลครับ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ
เย้
โค้งซะหน่อยนะครับ วางแผนกันอยู่วางแผนกันอยู่ตอนนี้
วางแผนวางแผน
ตบมือดังๆด้วยนะครับกำลังจะลงสนามแล้วครั
ปรบมือนักกีฬาคร บั
บ
สลับฝั่งกันนะฮะ
จับมือกันหน่อยใช่ฮะ
อ๋อจับมือกันจับมือกันก่อน
น้ำใจนักกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะฮะ
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยที่จะดูเดือดครับคือกลางสนามครับใครจะเข้าไปชิง
ครับผม
กับสีฟ้าเดี๋ยวต้องรอดู
ใช่ฮะ
แต่ว่าตอนนี้ครับกำลังจะเริ่มนะครับผมสีส้มครับเจอกับสีเขียวนะครับ
ครับผมตอนนี้สีส้ม
แฮมสเตอร์ประทะเต่า
นี่แปลกๆนะ
และเคลียร์มาไหลใกล้ๆก่อนครับเริ่มที่สีส้ม one two เบิ้ลคืนหลังครับแล้วน้องมายูยังโดนแย่งอยู่น้องน้ำหนึ่งจะหยุดบอลเอ้ายังไม่ออกน้องน้ำหนึ่งได้เล่นต่อเขียวเขียวไปหลุดเดียวน้องอีฟน้องอีฟหลุดเดียวยิงโอ้โห
อ้าวยังไม่ออกยังไม่ออกฮะ เขียวไปหลุดแล้ว หลุดแล้วยิงโอ้โห
โอ้โห
บอลหลุดเสาออกไป
แม่ ยิงเสี่ยวเฉาเนี่ยครับ
เฉียวเสาฮะ
ขอบคุณครับ
เป็นคนจีนนะฮะเสี่ยวเฉา
มาแล้วครับ โอ้เอาตอนนี้ในสนามเอาเขียวดัก
โอ้โหบอลออกข้างฮะ
แต่ว่า ไม่ให้บุกครับ
ใช่ครับเป็นสีส้มได้เล่นนะครับลูกนี้
เกมรุกของ HAMSTER ต้องส่งให้คนอื่นนะครับส่งให้ตัวเองไม่ได้ครับ
ไม่ได้ฮะส่งให้ตัวเองไม่ได้โอ้ขอโทษจานใหญ่เลยฮะ
อาจจะ ต้องเป็นบอลของสีเขียวฮะเพื่อนไม่เอามานั้นเล่นต่อเองเมื่อกี้
เล่นเองฉันเล่นเองจ้า
ครับเป็นบอลของสีเขียวบ้างครับ
ครับผม
เกมลุกของเต่า
ของเต่า
แล้วยัดมาเลยอุ้ยฉลับนิดนึงลึกมาน้องเจเจขวาไว้ได้ออกบอลเร็วทันทีครับสีส้ม
เอ้าหลุดหรือเปล่า โอ้โห
จะสวนกลับแต่ว่าโดนดักไว้แล้วสีเขียวยังเก็บได้โดนสกัดออกข้างมาจังหวะนี้ครับแม่แล้วตะกล้องได้บอลฮะ
ครับ แต่กล้องไม่เกี่ยว
อ๋อ
ไม่
ฮะ
ไม่ต้องพาก
เกี่ยวฮะไม่
อ๋อไม่
นี่ไม่ต้องโอเค
เกี่ยว
ต้องพากฮะ
ครับผม
เป็นสีส้มได้เล่นนะฮะ
บนเส้นอ่ะ
ถ้าตะก็เตะเลย
แล้วอย่าขึ้นมาตอนนี้ปั๊มกันอยู่ตรงนั้นอ้าวแล้วหลุดมายังไงโอ้เขียวได้ครับ
โอ้โห อ้าวเขียวหลุด
สุดท้ายแล้วสุดท้ายยังดูเนี่ยยังดูเนี่ยยังดูเนี่ยตรงนั้นแกะไม่ออกแกะไม่ออก
อุ้ย เอ้า ยังไงเอาล้มไปแล้ว
จะโดนขวางไม่ได้บอลปินขวาสุดไปช็อตนี้
เออ
ยังไงครับสีส้มจะบุกออกหรือยังยังไม่ออก
ยัง
ออกแล
ออกข้างฮะเป็นสีเขียวได้เล่นนะครับลูกนี้
้ ว แล้วเขียว น้องน้ำหนึ่งครับ จ่ายยัดมาเล่นต่อเองได้ไหลตามช่องมาด้านขวาขนานเส้นแล้วข้างหน้าเหลือเยอะเลยยังไงขวางโอ้โหล้นออกไปครับผู้ตัดสินบอกว่าเขียวได้บอลนะครับ
ได้ฮะ โอ้โห บอลมันออกข้าง เขียวได้เล่นอยู่ฮะ
เกมรุกของเต่า
เจอกับ HAMSTER
ครับฝั่งขวาครับ น้องคณิงนะครับ ไหลสั้นๆจะยิงแล้วโอ้ยยังปั๊มกันได้
เล่นสั้นฮะลูกนี้ยังได้อยู่
ขวาสุดยังได้ครับน้องคณิงปั๊มกันมาสีเขียวริมเส้นอุ้ยชนเสา
โอ้โหยิงอัดมาที่เสาแรกฮะลูกนี้ออกไปแล้วฮะ
สีส้มครับบอลของสีส้มน้องเจเจออกบอลมาขึ้นเกมมาด้านซ้ายลูกนี้ตูดดักได้สวยเลยครับ
โอ้โห เป็นสีส้มได้เล่นนะฮะลูกนี้
โอ้แล้วดูพอตั้งรับนี่สีเขียวก็ลงมากันหมดครับค่อนข้างแน่นเลยครับ
ใช่ แน่กลับมาเล่นตรงนี้
วอตั้งให้ตรงจุดนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วส่งคืนหลังมาแต่ว่าระวังโดนสวนกับอู้งัดมาสวยครับแต่ว่าออกข้างไปก็เอาตัวรอดได้ดีนะครับ
โอ้ ครับผมเป็นสีเขียวได้บุกบ้างฮะตอนนี้ฮะ
บอลของสีเขียวนะครับ
ครับ
ยัง 0-0 กันอยู่
ใช่แต่สีส้มนี่
ประตูจากโอเพนเพย์ยังไม่มานะครับ
ใช่ใช่สีส้มนี่ได้ยิงไป2ครั้งละมีโอกาสไป2ครั้งละ
สีเขียวครับขวาจ่ายด้วยถึงหลุดแล้วยิงทีเดียวโอ้โหดูหุย
โอ้ ย
เฮ้ยดูท่ารับน้องเจเจดิ
ตวัดอะจังหวะตวัดอะตามน้ำอะ โหดมากอ้าว
โอ้โห เมื่อกี้ท่ารับน้องเจเจเข้าขั้นมืออาชีพนะทำให้เล่น
ครับผม
ขวางด้วยลำตัวนะครับ
มีการเข้าซองเขาเรียกเข้าซองมาเลย
แต่ว่าเป็นเตะมุมของสีเขียวก่อนช็อตนี้ครับเตะมุมของสีเขียวครับสีเขียวไปเตะมุมหนึ่งท่านครับ
ครับ ครับผม รอสวนกลับอย่างเดียวแล้ว
เอาแล้วอ้าวอย่างนี้ได้สวนครับ
แต่แบงหน้าอ้าวหลุดแล้ว
ข้างหน้าจับบอลได้พลิกแล้วพลิกแล้วจะยิง
ยิงอ๋อ
เป่าดิต้องจ่ายทีน้องเปี่ยมเซฟแล้วไม่ออกครับโอ้โหน้องเปี่ยมเซฟเอาแต่ออกบอลเฮ้ยเข้าทางแล้วยังไงน้องคณิงพลิกบอลได้จะลุยต่อโดนขวางปั๊มกันตรงนั้นสุดท้ายนัวเนียอีกแล้วนัวเนียอีกแล้วเขียวได้เขียวน้องอีฟปั๊ม
ยิงไม่ได้โอ้ ย นู่นเนี่ย บอลออกข้างฮะ
แล้วออกข้าง เขียวได้อยู่ครับ
โอ้โหส้มนี่ก็ประมาทไม่ได้นะมีจังหวะสวนกลับและมีจังหวะได้ที่ได้จบประตูด้วยนะฮะ
โอ้โห มีลุ้นชนะทั้งคู่ออกบอลเร็วครับสีเขียวเร็วเกินเพื่อนไม่ทันตั้งตัวครับ
ครับ
แล้วสีส้มจะสวนแต่เขียวยังดักกลับมาได้สุดท้ายตรงนี้เอาชัวร์ครับสกัดออกข้างไปก่อนครับ ออกบอลเร็วมาล้นตรงนี้ปั๊มกันจะยิงแล้วไม่ได้ครับยิงอีกทีโดนขวางจะสวนกลับได้ไหมออกข้างไปก่อนผู้ตัดสินบอกไปยิงจุดโท
เอ้ ย ออกข้าง หมดเวลา
ษเสมอครับ
โอ้โห
โอ้โห
เดือดทั้งสองคู่นะต่อจบด้วยจุดโทษตลอด
เอาครับก็
ครับผม
หนักกว่าก็คือใครจะรับหน้าที่บ้างนี่ก็เป็นภาระหน้าที่อันหนักอึ้ง
ใช่ ถูกต้องฮะ
นะสีเขียวเนี่ยไม่ใช่อะไรครับคนยิงนี่ยืนรอแล้วน้องเอิญ
ใช่ฮะ น้องเจเจนี่ก็รอเซฟแล้วฮะ อ้าวใครที่
เพราะ ถ้าสีเขียวรอเซฟนี่แปลกเลยนะ
แปลกนะ
ใช่ ใครยิงก่อนเนี่ยต้องดูนะฮะ เนี่ยน้องเอิญก็บอกหนูต้องยิงใส่สีส้มนะคะ อ้าวงั้นกลับก่อนครับ
อ้าวเปลี่ยนใหม่ อ่ะส้มยิงก่อนส้มยิงก่อน
ส้มยิงก่อนถ้างั้น สีส้มยิงก่อนครับ
ครับผม
เปลี่ยนสักนิดหนึ่งนะครับ
อยู่ที่ว่าจะส่งใครมานะฮะสำหรับสีส้มมาแล้วฮะ
น้องนายครับโอ้โหนี้หายจากการบาดเจ็บมารับหน้าที่สังหารเป็นคนแรก
ครับ โอ้โหสุดยอดฮะ
เหมือนตัวเองโดนเพื่อนบังคับยังไงไม่รู้นะจากการหันไปมองนะฮะ
<laughs> สะดุ้งเหมือนระแวงอยู่นะน้องนาย
เสียงนกหวีดมาแล้วครับน้องนายชูดลูกดีแหว
โอ้โห บอลมัน
ติดไซโป้งโมโหอีกแล้วโมโห
โอ้โหโมโหแอกโอ้
เว้ยโมโหเว้ย แหมทำไมมันไม่เข้านะ
โห <laughs> ชอบ acting น้องนะ
คนแรกไม่เข้า
คนแรกไม่เข้าฮะสำหรับทางด้านของสีส้มนะครับ
มาครับน้องเอิญครับ
ครับ
สีเขียวคนแรกครับยิงเข้านี่ขึ้นนำเลยโอ้โหนี่
มาแล้วกองเชียร์สีเขียวที่เต็มข้างสนามเลยฮะกดดันน่าดูฮะตอนนี้
แต่ตอนนี้ครับน้องเอิญครับบอลไม่นิ่งครับรอให้นิ่งสักนิดหนึ่งและพุทธศิลป์ ส่งสัญญาณน้องเอิญวิ่งมายิงแล้วก็โอ้โห
โอ้โห เข้าซองง่ายๆเลยฮะนี่สำหรับน้องเจเจ
เฮ้ย
ไม่ต้องขยับเลยอ่ะน้องเจเจเป็นนี่
น้องเจเจ ประตูอาชีพนะเนี่ย
มีจังหวะรับที่เราเห็นในเกมด้วยใช่ไหมแล้วก็มีจังหวะ
โอ้นี่ อุ้ยแล้วจะยิงเองเลยครับได้นะยิงเองได้โอ้โหเอาครับ
เอ้ยหนูเองใช่ได้ครับปรบมือน้องเจเจนะครับผม
น้องเจเจยิงเองครับ
โอ้โห สุดยอด
ส่งสัญญาณน้องเจเจยิงโอ้โห
โอ้โห
ขอโทษเพื่อนเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนบอกเซฟก็พอ
ออกขอโทษเพื่อนเลย เซฟก็พอเซฟก็สำคัญนะ
เซฟให้ได้ก็พอ ครับคนต่อมาของสีเขียวอ้าวน้องเปียบบอกงั้นขอบ้างขอลองบ้างเอาไม่
เอาเปลี่ยนไม่ยิงเปลี่ยนไม่ยิง
หยอกหลอกหลอกหลอก
เปลี่ยนมาวางให้
<laughs> หลอกทุกคนเลยทีนี้น้องเคียร่านะครับ
ครับผม
โอ้โหเนี่ยกองเชียร์ตะโกน น้องเคียร่าครับถอยมาประมาณ 2-3 ก้าว
ใช่ฮะ
บอลต้องนิ่งนะ
ต้องนิ่งต้องนิ่งฮะใช่ครับ
บอลต้องนิ่งฮะแล้วผู้ตัดสินส่งสัญญาณน้องเคียร่าวิ่งมายิงโอ
โอ้โห ตรงตัวน้องเจเจอีกแล้ว
้ นี่ดาวิด JKR
JKR เป็น JKR ไป
เหนียวมากน้องเจเจตั้งแต่ท่าขวางรับบอลแล้วอะคือแบบพื้นฐานดีมากมาครับคนต่อมาก่อนน้องมายูนะครับตอนนี้ยิงกันไปฝั่งละ2ยังไม่เข้าเลย
ใช่ฮะ ครับผม
คนที่3ครับของ สีส้ม
สีส้มฮะเป็นน้องมาอยู่ นี่ไงเสียงเชียร์มาแล้ว
ส่งพลังแล้ว และน้องมายู วิ่งมาลูกที่ซ้ายโอ้
เรียบร้อยโอ้โห
โห
ยิงซ้ายใส่ก้อยเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โห
เท้าซ้าย
สุดยอดอ่ะ
ตอนแรกนึกว่าเท้าขวา
ใช่
อันนี้ร้ายมากๆครับเทียรี่อองลียังงงนะ
ถูกต้องหลอกยิงจังหวะนี้
ตั้งป้อมเหมือนขวาแต่กดด้วยซ้าย
โอ้โห
และมาครับน้องน้ำหนึ่งครับต้องมากู้สถานการณ์ซะหน่อยครับยิงเข้าเพื่อตีเสมอ
มาด้วยคาถาประจำใจนะครับน้ำหนึ่งพนมมือมาแต่ไกลเลยฮะน้องน้ำหนึ่งฮะ
และน้องน้ำหนึ่งวิ่งมายิงแล้วเสา
เซฟอีกแล้วโอ้โหน้องเจเจ
โอ้โห
อ๋อเป็นเสานะขออภัยนะฮะลูกนี้
แม่ยังครับก็ยังคง 1-0 อยู่นะ
ครับผม
คนที่4ครับน้องน้ำหนึ่งเมื่อกี้ยิงดีนะต้องบอกว่ายิงดีใช่
ยิงดีฮะใช่ยิงเล่นมุมได้ดีแล้วสำหรับน้องน้ำหนึ่งนะฮะ
น้องวีมาแล้วนะครับโอ้ดิ
นี่แฟน โอ้โหกองเชียร์ส่งกำลังใจฮะเต็มที่ฮะ
ขอพลัง บอลไม่ นะครับน้องวีครับ ได้โมโหบอลไม่นิ่งเว้ย
อ้าว นี่ไงไม่นิ่งสักที
นี่มาแล้ว
<laughs> เริ่มหงุดหงิดแล้ว
ยิงเข้าได้เปรียบมากครับส่งสัญญาณน้องวีช็อตนี้วิ่งมายิงได้ขวาแล้วปัดโอ้โห
เรียบร้อยโอ้โห ซองแตกไปเลยฮะจังหวะนี
ปัดได้แล้วแต่ว่ายิงดีครับปัดแล้วก็เข้าไปแล้วบอลทะลุหน้าต่างด้วย
้ ใช่ฮะ
<laughs> อ้าวจบเลย
จบเลยครับสีส้มชนะครับ
สีส้มครับเข้าชิงครับ โอ้โหเดี๋ยวฉลองกันใหญ่แล้ว <laughs> ก็จบเกมนะครับขอเสียงปรบมือให้ทั้งสีเขียวและสีส้มด้วยนะครับ
เย้